สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกนะครับแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านด้วยเช่นกันนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์วันนี้มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่สอง มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันอังคารแรมสี่ค่ำเดือนสี่ปีชวดนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์คู่รักดารานะครับที่มีข่าวผูกข้อไม้ข้อมือกันไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับไม่ทราบว่าแต่งหรือไม่แต่งนะครับระหว่างคุณลาล่าขวัญนภาเรืองศรีและคุณเล็กเจษฏารุ่งสาครนะครับตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนนะครับเรามาดูกันว่าเรื่องราวความรักของทั้งสองท่านจะดำเนินไปในทิศทางใดนะครับ เริ่มที่คุณลาล่าขวัญนภาเรืองศรีนะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับเป็นนักแสดงชาวไทยนะฮะอยู่ที่ ที่กำเนิดที่จังหวัดชัยภูมินะครับเข้าสู่วงการ โดยร่วมงานกับวงโปงลางสะออนนะครับเอกลักษณ์ก็คือมีดอกไม้ดอกใหญ่บนศีรษะนะครับขณะทำการแสดงนะครับคู่กับคุณลูลูนะฮะ เวลาทำการแสดงจะพูดไทยอังกฤษนะครับเหมือนลักษณะเหมือนพูดไม่ชัดนะครับชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ ที่มาของชื่อคือคุณอีทโปงลางสะออนนะครับ คิดว่าคนอีสานนะชอบเรียกเด็กผู้หญิงว่าอีหลานะครับเลยเพี้ยนคำเป็นคำฝรั่งว่าลาล่านะฮะ คุณลูลูเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของคุณลาล่านะครับเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนเพื่อนแล้วก็คน ที่รู้ใจที่ปรึกษาทุกเรื่องนะครับอยู่ค่าย ไอ เอส มานานกว่า สิบห้า ปีนะครับมีธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ปลาร้านะครับร่วมธุรกิจกับคุณเล็กเจษฎาด้วยนะครับคือ เล็กล่าหมูแดดเดียวนะครับแล้วก็คุณลาล่านั้นจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ คุณเล็กเจษฎารุ่งสาครนะครับเกิดวันที่ สิบ ตุลา สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ ทำมาหลายอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงพิธีกรถ่ายแบบนายแบบยูทูบเบอร์นะครับ มีผลงานกับทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับในแนวจักรๆวงๆทำให้เป็นที่รู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตานะครับปัจจุบันนั้นทำธุรกิจหลายอย่างร่วมกับการแสดงนะครับ คบหาดูใจกับคุณลาล่าอาสยามกล่าวว่ารู้สึกสบายใจนะครับที่อยู่ด้วยแล้วไม่เครียดนะครับคุยได้ทุกเรื่องนะครับ คุณเล็กเจษฎาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับ มาดูพื้นดวงชะตาของทั้งสองท่านนะครับเริ่มที่คุณลาล่านะครับขวัญนภาเรืองศรีเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตรงกับวันอาทิตย์แรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบ ปีละกานะครับอายุปัจจุบันคือ สามสิบเก้า ปี ห้า เดือนกับ หก วันนะฮะอายุย่าง สี่สิบ นะครับลักษณะวันที่เกิดเป็นคนวันอาทิตย์นั้นเป็นคนรักความก้าวหน้า มีเป้าหมายในชีวิตมุ่งมั่นนะครับกล้าตัดสินใจเฉียบขาดนะครับมีลักษณะการเป็นผู้นำค่อนข้างจะสูงเดือนเกิดนั้นมีดาวอังคารกุมก็หมายความว่าเป็นคนทำอะไรรวดเร็วขยันคล่องแคล่วเข้มแข็งเชื่อมั่นนะครับชอบทำท้าทายไม่ค่อยกลัวใครเป็นคนตรงไปตรงมารักพวกนะครับ วิถีชีวิตนั้นต้องต่อสู้และเคลื่อนที่เพราะอัตตะไปกระทบทาสีตนุไปกระทบมรณะนะครับเป็นคนหาเงินเก่งนะครับเพราะกระดุมพระไปกระทบสุภะนะครับและเป็นสีในทางทักษาโดดเด่นเรื่องงานมากนะครับเพราะกัมมะเป็นมหาอุดแล้วก็ลาภะมีสิบหกสรสมหามงคลแล้วทาสีนั้นมีสิบเอ็ดราชาโชคอยู่นะครับจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความสามารถของตนเองนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องธุรกิจนะครับแม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานยังไงก็แล้วแต่ สำหรับคุณลาล่านั้นมีโอกาสที่จะตั้งตัวใหม่ได้เสมอนะครับ เอ่อ เรื่องราวความเป็นศิลปินนั้น เป็นส่วนที่จะต่อยอดในธุรกิจมากกว่าเพราะว่าดาวศุกร์นั้นถึงแม้ว่าจะมีฐานสิบหกสรสมามคนอยู่แต่ว่าเป็นกาลกินีในนักศึกษานะครับแล้วก็เป็นจุดที่ลาภะเป็นกาลีด้วยเพราะนั้นเนี่ย ไม่โดดเด่นเท่าที่ควรนะครับมาดูเรื่องราวความรักและความเป็นคู่กันนะครับต้องขอบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเรื่องครอบครัวพันธุนั้นไปตกตกกาลกินีก็ถือว่ามีปัญหานะครับมั่นคงคู่ไปกระทบมหาโจรก็มีความพลัดพรากอยู่ในนั้นความรักดาวศุกร์เป็นกาลกินีนะครับมีปัญหาเรื่องความรักพอสมควรปัตตนิคู่ครองไปกระทบหินะได้คู่มีตำหนินะครับแล้วก็ปัตตนินั้นซ้อนด้วยสิบเอ็ดราชาโชคเนี่ยมักจะลักษณะเหมือนมีโคซ้ำๆหรือมีความรุ่มร้อนในความเป็นครอบครัวและที่สำคัญโหเฮงนะครับโหนกแก้มสูงทั้งสองข้างและใบหน้าเรียวนะครับ มาดูของคุณเล็กเจษฎา รุ่งสาครนะครับเกิดวันที่สิบตุลาสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับตรงกับวันอาทิตย์แรมแปดค่ำเดือนสิบเอ็ดปีจอนะครับอายุปัจจุบันคือสามสิบแปดปีสี่เดือนกับยี่สิบสามวันอายุย่างสามสิบเก้าปีนะครับลักษณะวันที่เกิดเป็นคนวันอาทิตย์ก็ลักษณะคล้ายๆคุณลูลู่นะครับเกิดเดือนดาวพุธกุมนะฮะหมายความว่าเป็นคนพูดจาฉลาดปฏิภาณดีเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนปรับตัวดีนะครับวิถีชีวิตต้องต่อสู้นะครับเพราะกระทบตนุไปกระทบบอนะและอัตตาไปกระทบภยะเป็นคนขยันทำมากินเก่งเช่นเดียวกันนะครับเพราะกระดุมพระไปกระทบสุภะและเป็นอุตสาหะในทางทักษะนะครับเรื่องความเป็นศิลปินนะดวงชะตาของคล้ายๆคุณลาล่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นถึงแม้ว่าจะดีมีฐานกำลังที่ดีแต่ว่าเป็นกาลกินีทักษะนะครับดวงชะตานี้จะเป็นมากกว่าศิลปินนะครับและจะต้องเกี่ยวข้องกับธุรกิจหลายอย่างนะครับด้วยเหตุลาภะนั้นมีสิบแปดมหาจักรพรรดิสิ่งสูงสุดนะครับทาสีมีสิบสามมหาอุตปกิจการดวงชะตานี้มีวาทศิลป์นะครับเป็นคนพูดจาดีเพราะว่าดาวพุธนั้นเป็นสีในทางทักษะมาดูเรื่องราวความรักและความเป็นคู่กันนะครับดาวศุกร์ความรักนั้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเป็นกาลีในทางทักษะนะครับ ความมั่นคงในครอบครัวนะไปกระทบมัชฌิมาทาสาก็มีความผันผวนพอสมควรเรื่องคู่ครองนั้นไปกระทบปัตตนิไปกระทบทานังได้คู่มีทรัพย์นะครับแล้วก็ปัตตนินั้น ไปกระทบทาสีมีหมาอุดอยู่นะครับจะเป็นคู่ที่สร้างฐานะด้วยกันและมีความมั่นคงนะครับ คู่ สำหรับคุณเล็กนั้นแต่งแล้วไม่มีปัญหานะครับในดวงชะตามาดูสมพงษ์คู่กันนะครับ คุณลาล่านั้นเกิดวันอาทิตย์นะครับคุณเล็กเกิดวันอาทิตย์นะครับค่อนข้างจะใจร้อนเหมือนกันด้วยนะครับเป็นราชสีห์สองตัวนะฮะลาล่านั้นคุณลาล่านั้นเกิดมีดาวอังคารกลุ่มนะครับส่วนคุณเล็กมีดาวพุธกลุ่มอันนี้ก็พอไปได้นะครับไม่เด่นแต่ไม่เสียหายนะครับครอบครัวของคุณลาล่านั้นความมั่นคงนะฮะไปกระทบมหาโจรเป็นกรณีไม่ค่อยดีนะครับคุณเล็กพันธุมัชฌิมาทาสาก็มีความผันผวนพอสมควรแต่อยู่ฐานมหาอุดพอไปได้นะครับมั่นคงคู่ของคุณลาล่านั้นเป็นกาลณีทักษะเลยนะครับอันนี้ไม่ดีนะครับคุณเล็กนั้นเป็นมูละแปลว่ามั่นคงแล้วก็เป็นถือว่าใช้ได้นะครับคู่ครองปัตตานีของคุณลาล่านั้นไปกระทบบินะได้คู่มีตำหนิแล้วก็ไปกระทบทาสีและมีฐานสิบเอ็ดหมายลักษณะเหมือนคู่ซ้ำๆนะครับ ปัตตานีคู่ครองของคุณเล็กนั้นไปกระทบทานังได้คู่มีทรัพย์นะครับแล้วทาสีเป็นคู่ที่สร้างฐานะและมีหมายแปลว่าความมั่นคงนะครับ พอจะขมวดปมนะครับเรื่องราวความรักและความเป็นคู่ของทั้งสองท่านดังนี้นะครับ คู่นี้นะครับหากคบหากันดูไปดูใจกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่จดทะเบียนสมรสหรือไม่เป็นทางการนั้นพอเป็นไปได้นะครับความเป็นคู่ของคุณเล็กเจษฎานั้นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าที่ควรนะครับส่วนคุณลาล่านั้นค่อนข้างจะมีปัญหาในดวงมีการหย่าร้างนะครับแล้วก็เหมือนลักษณะมีคู่ซ้ำโงเ่เฮงของคุณลาล่าเองก็มีปัญหาเรื่องคู่ด้วยนะครับไม่ควรอยู่กับแบบเป็นทางการหรือจดทะเบียนสมรสนะครับโดยเฉพาะในดวงชะตานะครับของคุณลาล่านะครับเมื่ออายุสี่สิบปีย่างสี่สิบเอ็ดนะครับคือราวๆสักกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีโอกาสมีปัญหาเรื่องความรักและความเป็นคู่ครองสูงนะครับถ้าหนักๆก็ถึงขั้นเลิกลานะครับ ไม่ถ้าไม่ปรับดวงชะตานะครับในดวงชะตาของคุณเล็กเจษฎานั้นเมื่ออายุสี่สิบ อ่า สี่สิบเอ็ดย่างสี่สิบสองคือราวๆสักตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็มีโอกาสเลิกลากับดวงชะตาของเรื่องในเรื่องของความรักและความเป็นคู่เช่นเดียวกัน ในดวงชะตาของทั้งสองท่านนะครับ <coughs> โดยเฉพาะคุณลาล่านั้นมีปัญหาเรื่องคู่ครองและความรักค่อนข้างมากกว่าคุณเล็กมากนักนะครับในดวงชะตาของคุณลาล่าจะต้องอยู่กันแบบไม่เป็นทางการนะครับและไม่จดทะเบียนสมรสเท่านั้นถึงจะอยู่ได้นะครับอยากให้ทั้งคู่สร้างกุศลร่วมกันบ่อยๆและต้องมากพอนะครับทำตามกติกาจึงจะอยู่ร่วมกันได้สำหรับทั้งสองคนนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับโทรมาคุยกันที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หกเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตานะครับ ปัญหาของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อนร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงของดวงชะตาของผู้คนทุกวันนะครับจะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ ข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตานะครับจะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับสามก็คือลายเซ็นถ้าไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลเพื่อดูธาตุของลายเซ็นนะครับสี่ก็คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือบริษัทที่ท่านใช้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสน กดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่สวัสดีครับ